โอเคต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วกับเกิลคนเงานะวันนี้ผมจะมา cast เกม Slendy Tubby Edition นะอันนี้
Hey, that's pretty good.
น่ากลัว เก็บคัสตาร์ดทั้งห้าชิ้นนะฮะ <coughs> มันขึ้นเขากันทำไมวะน่ะเราต้องไปหามาแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว มันขึ้นไปเพื่ออะไร มีประโยชน์นะหรือไงวะ ไอ้บักพรอม มานี่ ไป แก มาทำอะไรที่นี่ ฉันไปแล้วนะ ฉันอยู่บนหัวแก ฉันอยู่นี่ เห็นฉันไหม โอ้ยมันมาติดอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี้ย โอ้โห มีเพื่อนมาอีกคนว่ะ สุดเจ๋งไปเลย เฮ้ย เอาติด เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเอา เพื่อน สวัสดี ดีที่ไม่พบเจอนะเพื่อน ไม่เอาเราจะไปโอ้โอ้
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
เหี้ย ไปไกลๆก็ โบยไปไกลๆกูไง ไม่ได้ยินหรือไงหูตึงเหรอ เฮ้ยเสียงปี๊ดอะไรวะ มอไซค์ผ่านอีกแล้วรำคาญเว้ย เฮ้ยมึงออกไปดิไอ้นี่นี่ เฮ้ยหายไปแล้ว มันหายไปแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> โควิดปะเนี่ย ผมไม่มีโควิดนะ แล้วมันหายไปไหนแล้ว มันไปไหนดูดิ มันหายไปไหนแล้วท่านผู้ชม ผมหามันไม่เจอ มันมาอยู่นี่เหรอ ก็ไม่ใช่นะ เฮ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้ว ไหนเสียงกรี๊ดเนี่ยสวัสดีเพื่อน โอ้ยโอ้ยเจอโอ้ย อี เฮ้ยไอ้ธานอสออกไปออกไปออกไปไกลๆกู ไปไกลกู
뭐야, 씨발, 개새끼야!